พี่น้องนี่ผมไม่กล้าจับเด้อนี่200,000กว่านี้นะครับ44,000หางช้างของแท้เลยนะครับ20,000สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊วนะครับ มาเจอนะครับ เครื่องรางของขลังของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผม สวยๆงามๆเดี๋ยวให้มาดูนะครับมีอะไรมั่งนะครับผมนี่พี่น้อง อันนี้เป็นหัวเข็มขัดแล้วครับ
หัวเข็มขัดค่ะเครื่องเงินกับ
เครื่องเงินโอ้นี่พี่น้องนี่ที่เด็ดเลยนะครับ ผมงาช้างนี่อันนี้น่าจะเป็นฟันกรามช้างนะครับ ผมนะครับ ก็จะมีราคานะครับ เปะนะครับ อย่างชิ้นนั้นนะครับ 7,900นะครับ ผม ส่วนนี้นะครับ
บอกได้นะคะ
นี่ครับจะเป็นกระเป๋านะครับ 299,900 บาทนี่ครับกระเป๋างาช้าง ข้างในนี้กลวงไหมครับ ตัวนี้หรือว่าเป็นยังไง
กลวงค่ะเป็นตัวกระเป๋าเลยด้านในเป็นผ้าไหม
กลวงเนาะ
เป็นบุผ้าไหม
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวให้ชมค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวพี่เขาจะเปิดให้ชมนะครับ ผมไหนๆเรามาเจอของดีแล้วนะครับ รีวิวให้ของดีสุรินทร์ซะหน่อยนะครับ ผมพี่น้องนี่ ผมไม่กล้าจับเด้อนี่200,000กว่าบาท
จับได้ค่ะ สัมผัสได้ค่ะ
งาแท้เลย ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดพี่น้องนะครับ ดูครับทางพนักงานเจ้าหน้าที่เขากำลังโอ้นี่พี่น้อง
ด้านในจะเป็นผ้าไหม
ด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมเหมาะมากนะครับ คนที่อยากจะซื้อไปประดับบารมีนะครับ ผมบ้านใครมีเงินมีทองนะครับ ผมกระเป๋าใบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้ช่างที่สุรินทร์ทำเลยใช่ไหม
ใต้ใช่ไหม
โอ้ช่างทางใต้
ใต้
อันนี้เป็นงานของ
สวยมากนะครับ ผมนี่ครับดู
จำไม่ได้อะ ลายผ้า อันนี้เป็นเคลือบทองคำนะ
ผม เอาเป็นเคลือบทองคำเนาะส่วนราคานี่ครับ ผมถ้าใครมาเจอในคลิปของอุ๊ชิตับนะครับ ผมนี่ครับราคาตามนี้นะครับส่วนร้านอยู่ที่เต่าเสเรนนะครับ ตรงนี้เนาะเรียกอะไรนะเต่าเสเรน
เต่าซาเรน
เตาสลิน
เต่าเสเรนครับ อยู่ตรงถนนโชคชัยเดชอุดมนะครับ ผมขาเข้ากรุงเทพนะครับ ผมนะครับ นอกจากนี้แล้วเรามีผลิตภัณฑ์อีกเยอะอีกมากมายเลยนะครับ นี่พี่น้องนี่ ใครสนใจนะครับ สามารถนะครับ เข้ามาเลือกซื้อมีเบอร์โทรไหมพี่ ถ้ามีลูกค้าแบบโทรมาถามหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
ลูกค้ารับไปได้นะคะ หรือสแกนอะไรได้จ้ะ
นี่ครับผม เดี๋ยวสตับจะถ่ายเบอร์โทรนะครับ นี่ครับผม ใครสนใจก็ติดต่อทางนี้เลยนะครับ ผมนี่ครับมีทั้ง QR code แล้วก็เบอร์โทรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพามาชมนะครับ ผมนี่ครับผลิตภัณฑ์นะครับ ผมพี่น้องเครื่องรางของขลังที่เกี่ยวกับช้างนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนี่ อย่างตัวนี้นะครับ 44,900 บาทนะครับ เป็นกำไลเหรอเขาเรียกกำไลเหรอ
กำไลงาช้างค่ะจับทอง
กำไลงาช้างจับทองนะครับผม นี่พี่น้อง นี่ครับสวยๆนี่ทองแท้เลยใช่ไหม
ทองแท้ค่ะทอง 99% ค่ะทองลงยา
ทองคำลงยานะครับผม
จะมีเป็นแหวนมันก็เป็นแหวนลงยา
พี่น้องนี่มีราคาครับ15,900 บาทนะครับ อย่าง ชุดนี้นะครับ15,900 บาทนะครับผม นะครับ
ทองสอดหาง
นี่
ชมได้ค่ะ
ใครสนใจนะครับก็นะครับโทรมาสอบถามตามเบอร์ขั้นต้นคลิปนะครับผม นะครับ ดูครับผมช่างเขาทำเนียนมากนะครับ แล้วก็สวยงามมากนะครับผม
แต่เป็นพระค่ะพระพิฆเนศก็มีพระสมเด็จ
นี่ พี่น้องเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่ครับของดีเมืองสุรินทร์นะครับผมพนักงานขายก็สวย
พนักงานไม่ขายนะคะ
<laughs> พนักงานไม่ขาย
ห่วงไว้ก่อน
<laughs> ทางนี้ก็มีเนาะนี่อู้นี่ อุ้ย หางช้างนะครับนี่ครับผม นี่ครับหางช้างของแท้เลยนะครับ29,000 หน่วยสิบร้อยพันหมื่น29,000 บาทนะครับ ชุดนี้ อันนี้เป็นชุดของแท้เลยนะครับ ที่ได้มาจาก ช้างนะครับ ผมเป็นอวัยวะหางในส่วนหางนะครับ ผม นี่พี่น้องพระพิฆเนศมีทั้ง
สอบถามได้นะคะ
ราศีอมจันทร์ก็มีครับ อันนี้เรียกอะไรผมลืมแล้วเนี่ย นี่ตัวนี้
ตัวนั้นท้าวเวสสุวรรณค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณอันนี้ฤาษีอมจันทร์ <laughs> ผมเรียกไม่ถูก
ใช่ใช่
<laughs>
เป็นราหู
นะครับ ราหูอมจันทร์เนาะ49,900 บาทนะครับสวยๆทั้งนั้นพี่น้อง อันนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นน้ำมันช้างค่ะเมตตามหานิยมค่ะเสน่ห์
อ๋อ คือเขาใช้ยังไง
ใช้ทาปากได้ผสมสีผึ้งทาปาก
ทาปากตอนเราไปจีบสาวอย่างนี้นะ <laughs>
เหมือนค้าขายนี่ก็ได้ค่ะ
ทาปากตอนเราไปจีบสาว
หยิบสั่ง
นี่ครับผม
ค่ะ
โอ้พี่น้องเยอะแยะมากมายใครสนใจชิ้นไหนก็ ทักมาหรือโทรสอบถามมาในเบอร์โทรข้างต้นนะครับผม ส่วนร้านนี่ครับอยู่ที่เต่าเสร็นนะครับผมเนี่ยผม วันนี้ก็ได้มาเจอของดีเมืองสุรินทร์ของดีเมืองช้างนะครับ
ใน
พนักงานก็น่ารักมากนะครับผมให้ข้อมูลดีมากนะครับโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม